วันนี้เราไปบุกสวนยายทวดกันทุกคน สวนพริก นี่ มีพริกอยู่หลายต้นทุกคน มันออกลูกอยู่ซบลบอยู่ เห็นบ่ โอ้ย พริกอ่อนเนาะ เอาไปจี่ คุ้ยกะปิ กินนำก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กทุกคน คีบก๋วยเตี๋ยวใส่ปาก เอาหมากพริกไปคุ้ยกะปิแล้วมาใส่ปาก ยำ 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 แล้วก็ตามด้วยผักสดแล้วแต่ตามสะดวกทุกคนเอ้ย มันแซ่บ เป็นตาหน่ายเด้ แต่ส้มแบบกินพริกอ่อน อ่อนแบบว่าอ่อนแบบอ่อนอ่อน เพราะว่าถ้ามีเมล็ดนิดนึงเนี่ยมันจะเผ็ด เพราะว่าส้มกินเผ็ดไม่ได้ทุกคน ก็เลยได้กินแบบนั้น มันก็เลยติดไปเป็นนิสัยจนตอนนี้ เพราะว่าชอบกินแต่เส้น ถ้ามีพริก กะปิ ผักสด กินกับก๋วยเตี๋ยวนี่ โอ้ย แซ่บเข้ากันขนาด บ่ต้องเชื่อส้มก็ได้เด้อทุกคน ไปหากินเบิ่ง แต่ว่าก็ว่าเถอะ ไม่แน่ใจว่าแถวกรุงเทพจะมีหรือเปล่า มันจะมีอยู่แถวนี้แหละ อุดรเป็นหลักเลยทุกคน อันไปเมืองเลยก็มีเด้ ขอนแก่นก็มี อุบลก็มี สกลนครมีบ่ฮือ บ่เคยไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่สกลนคร เขาก็จะกินกับพริกจี่พริกสดใส่กะปินี่แหละทุกคน มันแซ่บ ลองไปตำเบิ่งเด้อ ก็มีบางคนเด้ทุกคน บางที่แบบว่าพาไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาวางกะปิไว้ข้างเครื่องปรุงใช่ไหม เขาเจ้าก็เอากะปิ คุ้ยกะปินะแหม ใส่ในชามก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ปรุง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 เลย คนคนคนเป็นเหมือนกะปิละลายน้ำซุปอะทุกคน ก็ว่าสิบอกอยู่ว่ามันกินจั่งใด แต่คันบอกบ่ทันเพิ่นเฮ็ดไปแล้ว ไคอยู่มันบ่เค็ม <laughs> เขาเจ้าก็บ่รู้คือเฮาเนาะทุกคน ก็จักสิบอกว่าจั่งใด เฮาก็ลืมโตเนาะ แล้วก็มีเพื่อนน้องที่ทำงานอยู่คนหนึ่งทุกคน เขากินเผ็ดมาก เอาไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยกัน ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนี่แหละทุกคน แล้วเขาก็มีพริกสด แล้วก็กะปิไว้ให้กินกับก๋วยเตี๋ยวไก่นี่แหละทุกคน มันนั่งกินพริกจนหมดตะกร้าน้อยหนึ่งทุกคนเอ้ย หมดจัก 10 บาทพุ้นละพริกสดแหม ป๊าด มันบ่แม่นหน่วยบ่เผ็ดเด้ทุกคน มันเผ็ด แต่มันหันกินเผ็ด มันกินได้ ป๊าด ส้มแล้วนั่งเบิ่งมันกินบักพริกกับก๋วยเตี๋ยว ป๊าด เว้าป๊าดแล้วป๊าดอีก ให้ป๊าดซะ มันเหลือใจ มันกินโพดกินเหลือ บัดนี้ เฮาชมสวนฮอดไสแล้วทุกคน โอ้ย อันต้นลำไยเด้อนี่ ต้นลำไยมันกำลังออกลูก เห็นลูกมันไหม ลูกลำไยก็อาจจะไม่ค่อยดกนิดนึงเด้อทุกคนเด้อ ลูกลำไย ลูกลำไย บ่ดกดอก แต่มันก็สิพอได้กินเนาะ มันก็เขาเรียกว่าอะไร มันนอกสถานที่ นอกฤดูกาล <laughs> บ่แม่นดอก เฮาปลูกอยู่บ้านเนาะ บ้านๆ แบบว่าใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็แบบบ้านๆ นี่แหละ เราไม่ได้ทำเป็นธุรกิจเนาะ มันอาจจะติดแน่บ่ติดแน่ก็ซ่างมันเถาะทุกคน เฮ้ย สวนยายทวดมีฮอดแก้วมังกรพุ้นน่ะทุกคนเอ้ย เห็นบ่ เห็นแก้วมังกรบ่ อันนี้ต้นอีหยังนี่ ต้นท้อบ่ทุกคน หรือต้นดู่ หรือต้นหยัง ต้นค้อบ่ ต้นหยังฮือ ก็ซ่างมันเถาะ <laughs> มันเป็นต้นหยังบุนี่ <laughs> พุ้นน่ะ ยายนิดบอกว่า พี้เด้อ ยายปองเอ้ย แม่ปองเอ้ย ดอกกินคูน โอ้ บ่แม่น หมากคูน หมากคูน ให้แม่ปองมาขึ้นเอาต้นนี้โลด <laughs> มีต้นหน่อหวายนำเด้อทุกคน <laughs> หน่อหวายนี่หนามเยอะทุกคน หนามเยอะ หนามยาว ไม่ระวังนี่ไม่ได้กินเลยนะทุกคน แต่ยายทวดมีความสามารถจริงๆ สามารถเอาหน่อหวายมาแกงได้ทุกคนเอ้ย ลาวเก่งกะด้อกะเดี้ย <laughs> ถ้าเป็นเฮาติ ไปตลาดเท่านั้นที่ได้กินนะคะ หน่อหวาย เพราะว่าหนามมันยาวมาก เว้าไปแล้ว ยายทวดนี่กับตาทวดลาวปลูกหยังก็ได้กินเด้ทุกคน งาม ได้กิน มีหยังก็ได้กินอยู่สวนลาวนี่ล่ะ อีหยังอยู่สวนลาว ผัก ผักหญ้าหญ้า เฮ้ย บ่แม่นผัก ผักหญ้าหญ้า ผักสวนครัวนี่มีแต่ต้นงามๆ หน่อหวายก็งามหลายพุ้นน่ะ เบิ่งเอาเด้อทุกคน มื้อนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบายเด้อ